อย่าหาทำคนขับมินิบัสขับไปเล่นมือถือไปผู้โดยสารนั่งไปผวาไปจะถึงที่หมายไหม ผู้ใช้ TikTok MNISLION โพสต์คลิปชวนระทึกขณะนั่งอยู่บนรถมินิบัสเดินทางจากกรุงเทพชลบุรีกับพฤติกรรมคนขับที่อันตรายสุดประมาทขับรถไปเล่นมือถือไปเกือบตลอดทางโดยไม่ใส่ใจชีวิตผู้โดยสารที่นั่งมาด้วยทำเอาผู้โดยสารนั่งไปผวาไปจะถึงจุดหมายปลายทางหรือเปล่า